ผมมื้อนี้กินข้าวท่งฟาร์มมาอีกแล้วครับผม พอดีมื้อนี้มี แขกมาเยี่ยมนะครับ เสียง สวรรค์จัดๆอยู่นะครับมื้อนี้มา กินข้าวท่งฟาร์มครับ มีแขกมาคือ หน้าอีแม่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาเฮ็ด ตัวจุดระเบิดตัวห้องเผาไหม้ของ เตาถ่านน้ำส้มควันไม้นะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้เพิ่นขอขอใช้สถานที่ กำลังขมักเขม้น ตัวจุดระเบิด <laughs> อิหยังก็ชื่ออิหยังก็หน้าอีแม่ติ <laughs> นี่ครับตัวจุดระเบิด ดี ไอวาย
ให้นะครับมีให้ด้านจัดนะ
<laughs> D DIY ครับนี่ DIY
เออ
ตัวนี้ ของเผาไหม้ ตัวนี้ตัวถาดรองน้ำมัน เดี๋ยวสิ มาลองเบิ่งกันนะครับ อ่า อันนี้มีลมมันวะ ลมดันเข้ามา ของเผาไหม้หน้าอีแมวจังไดเอาปึ๊บมานปุ๊บปานเจ็ดครับ ปานเครื่องบินเจ็ด
ดูช่าง
อ่าออกช่องลมนะครับไฟนี่ก็คือไฟเผาในเตาเผาถ่านนะครับ ดันเข้าไปอีกด้วยเหรอหัวหน้า มันเทียน นั่นปะ นะครับนะครับโอเคป่ะครับโอ้ ปานเจ็ด ที่เผาปานไหนทัน มันฉีขวมด้วยหัวหน้า โอ้ถอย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 เออ ถอยถอย <laughs> แสดงว่าประสบผลสำเร็จครับ อันนี้เลียนแบบจาก ประเทศไหนครับ <laughs> การเผา
ยูเคยูเค
อ่า จาก ยู เค นะครับ ประเทศหนาวที่เขาเฮ็ดเตาเผาในให้ความอบอุ่นในพวก
หนาวภาค
พวก
ที่ยุโรป
ฟาร์มปศุสัตว์เขาแล้วก็ ใน บ้าน นะครับสร้างไออุ่นนะครับ แต่นี่เขาเอามา DIY ครับ เป็นเตาเผาไหม้ น้ำส้มควันไม้ ปาดที่โท มื้อนี้นายแม่เพิ่นมายามเพิ่นเลยมาอั่น พอใช้สถานที่ ในการทดสอบนะ การการทดสอบครั้งนี้ถือว่าโอเคนะครับ ดูจาก ลักษณะ อันนี้คือเขาถอยออกมานี่มันจี มันจีมี การเผาไหม้ที่หน่อยนะครับขันเขาดันเข้าไปนะครับ สังเกตเขาดันเข้าไปนะครับ เขาดันเข้าไปเราบาดนี้มันจีผ่านส่องลมมานะครับ มันจะมีความแห้งขึ้นนะครับ นะครับเพราะลมเขาแห้งนะครับนะครับ การเผาไหม้ ว่าเอามาใส่ตัวนี้ นี่ครับ เตาซูเปอร์น้ำส้มควันไม้นะครับ ของหน้าอีแม่ เพิ่นมาทดสอบ โอเคปะ
โอเค
โอเค
อันนี้ไอ้ที่มันกระจายเนี่ยเพราะว่ามันยังบ่มีตัวมาลองกันซื่อเดี๋ยวพอเอาตัวนั้นมาสวมเขามันก็สิ
ทุก
ขึ้นเป็นลำตรง
เออ DIY Modify ใส่เตาเผาถ่าน ขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ ซูเปอร์น้ำส้มควันไม้ว่าซั่นเพิ่นว่า แสดงว่าน้ำมันสิเบิดเด้เนาะ
อืม สุดยอดว่ะ ถ้าสมมติว่ามันยังมีเชื้อเพลิงอยู่ตลอดก็สิยุ่งสิแหล้วสำบายของมันแหละนะเราบ่ต้องไป
งานอันตัวนี้ตอนนี้เฮาสิ คันสมมุติว่านั่นเฮาก็สิใส่หม้องนี้นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงหยอดใส่หม้องนี้ตลอดเวลา นี่ครับ เป็นน้ำมันเตาหรือว่า อ่า น้ำมันเตาผสมกับ
มันคือไป
ว้ายดับใช่เป็นหยัง
ดับดับ
สรุปแล้วจุดเมื่อกี้ได้ผลนะครับ <laughs> คันผู้ใดคิดว่า มันเป็นส่วนที่น่าสนใจก็กดซับตะไคร้กดติดตามให้นำเด้อนะครับ